คงจะหมดปุ๋ยหมดจุลินทรีย์อะไรประมาณนั้น เราก็มาเปลี่ยนเราจะได้งามกลับขึ้นมางามอีกที นะคะเพื่อนๆคนเข้ากันดีๆแล้ว นี่ ลืมเขาพอเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาอะเนาะค่ะ อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆ เป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะ นี่แขนงอ่อนๆนี่ต้นนี้แก่แล้วด้วยนี่ เราต้องให้ความสำคัญกับต้นไม้ นี่ค่ะ เอาลงไปอย่างนี้เนาะเปลี่ยนดินให้เขาใหม่เนาะ นี่การมาผสมดินแต่เช้าเลยวันนี้ เพราะเราไม่มีเวลา เราก็ทำงานหลายๆอย่างเนาะการเขียวค่ะ สวัสดีจ้าเอาลงไปแล้วก็เอาขี้ดินใส่ค่ะดินร่วนๆนี่แหละใส่ไปเราคอยดูซิว่าเขาจะงามไหม เนาะเราก็ตักดินใส่ค่ะลืมเขาพอเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาอะเนาะค่ะ อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆ เป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะ คนให้เข้ากัน ดินเรามันจะได้ดินออกมาร่วนซุยเนาะ ดินในกระถางนี่เราก็เอาไปตากแดดนะคะไม่ได้ทิ้งเนาะ นี่กระถางใหม่แล้วก็ดิน ปลูกต้นไม้เขาบอกว่า คนที่เขาขายให้เราเขาบอกว่ากันลาแล้ว เนาะเราก็เอาซื้อกันเราจะได้งามกลับขึ้นมางามอีกที นะคะเพื่อนๆคนเข้ากันดีๆแล้ว นี่ ลืมเขาพอเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาอะเนาะค่ะ อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆ เป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะ เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาดูเขาเขาก็จะไม่งามเขาล้างแรงเลยค่ะเห็นไหมแต่ก่อนนี้เขางามนะเสน่ห์จันแดงอะแต่ก่อนนี้เขาจะงามออกมะพร้าวมาผสมสิคะตอนนี้ได้ ให้มันร่วนซุย เพราะเสน่ห์จันแดงหลายๆต้นค่ะต้นไม้หลายๆต้นต้องการที่จะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะเอาลงไปแล้วก็เอาขี้ดินใส่ค่ะดินร่วนๆนี่แหละใส่ไปเราคอยดูซิว่าเขาจะงามไหม เนาะเราก็ตักดินใส่ค่ะ เพื่อความสวยงามประดับประดาบ้านเรือน พอได้ดู สดชื่นงามอยู่นะคะเพื่อนๆ เพื่อความสวยงามประดับประดาบ้านเรือน พอได้ดู สดชื่นงามอยู่นะคะเพื่อนๆ เพื่อความสวยงามประดับประดาบ้านเรือน พอได้ดู สดชื่นงามอยู่นะคะเพื่อนๆนี่ ผสมปุ๋ยมะพร้าวลงไปเนาะ นี่เขาลืมเขาพอเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาอะเนาะค่ะ อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆ เป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะ มียอดอ่อนด้วยแต่มีแขนงอ่อนทำต่ออีกต่อได้อีกได้อีกกระถางหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ต่อเขาได้อีกกระถางหนึ่งเพื่อนๆ เพราะเรา ปลูกเขาไว้ในกระถางนานแล้วค่ะเนาะ คงจะหมดปุ๋ยหมดจุลินทรีย์อะไรประมาณนั้น เราก็มาเปลี่ยน เพราะเรา ปลูกเขาไว้ในกระถางนานแล้วค่ะเนาะ คงจะหมดปุ๋ยหมดจุลินทรีย์อะไรประมาณนั้น เราก็มาเปลี่ยนดอกมะพร้าวมาผสมสิคะตอนนี้ได้ ให้มันร่วนซุย เพราะเสน่ห์จันแดงหลายๆต้นค่ะต้นไม้หลายๆต้นต้องการที่จะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะของการเขียวค่ะ สวัสดีจ้าดอกมะพร้าวมาผสมสิคะตอนนี้ได้ ให้มันร่วนซุยเพราะเสน่ห์จันแดงหลายๆต้นค่ะต้นไม้หลายๆต้นต้องการที่จะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะ นี่เขาแล้วก็ดิน ปลูกต้นไม้เขาบอกว่า คนที่เขาขายให้เราเขาบอกว่ากันลาแล้ว เนาะแล้วก็เอาซื้อฟังเราจะได้งามกลับขึ้นมางามอีกที นะคะเพื่อนๆ คนเข้ากันดีๆแล้ว นี่ เพราะเรา ปลูกเขาไว้ในกระถางนานแล้วค่ะเนาะ คงจะหมดปุ๋ยหมดจุลินทรีย์อะไรประมาณนั้น เราก็มาเปลี่ยนการเขียวค่ะ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะเราเปลี่ยนดินต้นไม้ให้สวยงามบรรยายโดยมียอดอ่อนด้วยแต่มีแขนงอ่อนทำต่ออีกต่อได้อีกได้อีกกระถางหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ต่อเขาได้อีกกระถางหนึ่งเพื่อนๆเราก็จะตักขี้ดินใส่ที่เราคนไว้อะเนาะตักดินใส่กระถางค่ะ ให้มันร่วนซุย เน่จันแดง เราก็จะตักขี้ดินใส่ที่เราคนไว้อะเนาะตักดินใส่กระถางค่ะ ให้มันร่วนซุย เน่จันแดงเราจะได้งามกลับขึ้นมางามอีกที นะคะเพื่อนๆคนเข้ากันดีๆแล้ว นี่ เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาดูเขาเขาก็จะไม่งามเขาล้างเลยค่ะเห็นไหมแต่ก่อนนี้เขางามนะเสน่ห์จันแดงอะแต่ก่อนนี้เขาจะงามมากเลย ถอนขึ้นมาเห็นไหมคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาได้ดูแลเขาเราปล่อยเขาตาม มีตามเกิดเห็นไหมลืมเขาพอเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาอะเนาะค่ะ อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆ เป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะ ดอกมะพร้าวมาผสมสิคะตรงนี้ได้ ให้มันร่วนซุย เพราะเสน่ห์จันแดงหลายๆต้นค่ะต้นไม้หลายๆต้นต้องการที่จะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะ เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาดูเขาเขาก็จะไม่งามเขาล้างเลยค่ะเห็นไหมแต่ก่อนนี้เขางามนะเสน่ห์จันแดงอะแต่ก่อนนี้เขาจะงามเตรียมมาให้เขาแล้วเอาฟองน้ำรองค่ะ เอาฟองน้ำรองมากเลย ถอนขึ้นมาเห็นไหมคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาได้ดูแลเขาเราปล่อยเขาตามมีตามเกิดเห็นไหมแล้วก็ดิน ปลูกต้นไม้เขาบอกว่า คนที่เขาขายให้เราเขาบอกว่ากันลาแล้ว เนาะแล้วก็เอาซื้อเปลี่ยนดินให้เขาใหม่เนาะ นี่การมาผสมดินแต่เช้าเลยวันนี้ เพราะเราไม่มีเวลา เราก็ทำงานหลายๆอย่างเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะเราเปลี่ยนดินต้นไม้ให้สวยงามบรรยายโดยสุข คลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะเราเปลี่ยนดินต้นไม้ให้สวยงามบรรยายโดยสุขถ้าเรามีต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับผักนี่ค่ะเราก็ตักที่ดินใส่เนาะ ตักใส่เข้าไปดินร่วนที่เราผสมไว้แล้วนะคะเพื่อนๆถ้าเรามีต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับผักนี่ค่ะเราก็ตักที่ดินใส่เนาะ ตักใส่เข้าไปดินร่วนที่เราผสมไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ คนให้เข้ากัน ดินเรามันจะได้ดินออกมาร่วนซุยเนาะ ดินในกระถางนี่เราก็เอาไปตากแดดนะคะไม่ได้ทิ้งเนาะ นี่กระถางใหม่เรามากเลย ถอนขึ้นมาเห็นไหมคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาได้ดูแลเขาเราปล่อยเขาตาม มีตามเกิดเห็นไหมเราจะได้งามกลับขึ้นมางามอีกที นะคะเพื่อนๆคนเข้ากันดีๆแล้ว นี่เขาเตรียมมาให้เขาแล้วเอาฟองน้ำรองค่ะ เอาฟองน้ำรอง ตักดินใส่นะคะ ของการเขียวค่ะ สวัสดีจ้าเตรียมมาให้เขาแล้วเอาฟองน้ำรองค่ะ เอาฟองน้ำรอง แล้วก็ดิน ปลูกต้นไม้เขาบอกว่า คนที่เขาขายให้เราเขาบอกว่ากันลาแล้ว เนาะแล้วก็เอาซื้อลืมเขาพอเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาอะเนาะค่ะ อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆ เป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะ มากเลย ถอนขึ้นมาเห็นไหมคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาได้ดูแลเขาเราปล่อยเขาตามมีตามเกิดเห็นไหม นี่ ผสมปุ๋ยมะพร้าวลงไปเนาะ กากมะพร้าวมาผสมสิคะตอนนี้ได้ ให้มันร่วนซุย เพราะเสน่ห์จันแดงหลายๆต้นค่ะต้นไม้หลายๆต้นต้องการที่จะต้องเปลี่ยนดินให้เขานะคะ เราก็จะตักขี้ดินใส่ที่เราคนไว้อะเนาะตักดินใส่กระถางค่ะ ให้มันร่วนซุย เสน่ห์จันแดง คลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะเราเปลี่ยนดินต้นไม้ให้สวยงามบรรยายโดยสุเอาลงไปแล้วก็เอาขี้ดินใส่ค่ะดินร่วนๆนี่แหละใส่ไปเราคอยดูซิว่าเขาจะงามไหม เนาะเราก็ตักดินใส่ค่ะ ตักดินใส่นะคะ คนให้เข้ากัน ดินเรามันจะได้ดินออกมาร่วนซุยเนาะ ดินในกระถางนี่เราก็เอาไปตากแดดนะคะไม่ได้ทิ้งเนาะ นี่กระถางใหม่แล้วก็ดิน ปลูกต้นไม้เขาบอกว่า คนที่เขาขายให้เราเขาบอกว่ากันลาแล้ว เนาะเราก็เอาซื้อ เราก็จะตักขี้ดินใส่ที่เราคนไว้อะเนาะตักดินใส่กระถางค่ะ ให้มันร่วนซุย เนจัน